สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับวันนี้ทางรถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับหรือวัฒนชัยเจริญรถบ้านสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe กับรถบ้านมือสองขอนแก่นด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจกันด้วย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเมื่อมีรถใหม่ๆเข้ามา ส่วนท่านใดนะครับที่ไม่สะดวกติดตามทางช่อง YouTube ผมเองก็มีที่เพจ Facebook นะครับให้ท่านพิมพ์ค้นหาคำว่ารถบ้านมือสองขอนแก่นฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับสำหรับวันนี้นะครับพามาชม วีโก้ โฟร์วิว สักหนึ่งคัน ท่านใดที่กำลังมองหาอยู่นะครับนะฮะสำหรับท่านที่หาสี่ประตู โฟร์วิว นะครับคันนี้ไม่ควรพลาดอย่างแน่นอนนะครับรถคันนี้สวยมากนะครับนะฮะไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายในนะครับแล้วก็เครื่องยนต์ที่ยังดีอยู่นะครับนะฮะยังใช้งานได้อีกยาวๆแล้วก็ในเรื่องของการใช้งาน โฟร์วิว ของเขานะฮะระบบ โฟร์วิว ของเขาใช้งานได้ปกตินะครับนะฮะเพลาหน้าเลี้ยวสุดไม่มีดังนะครับเวลาใส่ โฟร์ Low โฟร์ High นะครับคันนี้นะครับจดทะเบียนปี สองห้าสี่แปด เครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์รหัส สอง เค ดี ก็คือเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี นั่นเองนะครับนะฮะหนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้านะครับคันนี้เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อยางใหม่สี่เส้นนะครับนะฮะล้อแม็กทำสีให้ใหม่ด้วยนะครับคันนี้บอกเลยว่าสวยฟิล์มสวยทั้งคันนะครับไม่มีตำหนิในเรื่องของฟิล์มนะครับมาดูสภาพกันนะครับยางเป็นยางใหม่นะฮะยางใหม่สี่เส้นวิ่งยังไม่ถึง สี่สิบห้าสิบ กิโลเลยนะครับผมนะฮะผมเพิ่งเปลี่ยนเมื่อปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะดอกยางสวยนะครับแก้มยางสวยๆก็ไปใช้งานได้อีกหลายๆปีนะครับไม่ต่ำกว่าสี่ปีอย่างแน่นอนนะครับสีสันรถเดิมบางนะฮะนี่ครับเดิมบางนะครับบันไดข้างสวยสมบูรณ์แบบนะครับไม่มีบุบนะครับนี่ครับสีสันสวยๆฟิล์มสวยทั้งคันภายในซักฟอกให้แล้วนะครับเป็นกระจกไฟฟ้าสี่บานกุญแจเป็นรีโมทนะครับผมนะฮะกระจกมองข้างปรับด้วยระบบไฟฟ้ามีไฟตัดหมอกให้พวงมาลัยสวยๆนะครับจอมีให้แล้วนะครับผมนะฮะนะเป็นเกียร์ธรรมดา โฟร์ wheel นะครับนะฮะเป็นเกียร์ธรรมดา โฟร์ wheel แล้วก็เบาะนะครับนี่ก็ทำความสะอาดซักฟอกให้แล้วสะอาดสะอ้านนะครับฟองน้ำไม่มียุบตัวไม่มีฉีกขาดสักอันนะครับหลังคาสะอาดสะอ้านฟอกให้ทั้งหมดนะครับพรมสวยนะครับพรมสะอาดสะอ้านนะฮะอันนี้จะเป็นคราบพวกดำๆจากพื้นบางตัวที่ละลายจากตัวแผ่นรองพื้นเก่านะครับก็เลยไม่ออกแต่จุดทุกอย่างสวยนะครับรายละเอียดสวยสติกเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบทั้งหมดนะครับนะฮะเม็ดอาร์คเดิมนะฮะเม็ดอาร์คเดิมนะครับผมนะฮะเนี่ยประมาณนี้นะครับผมนะฮะเดี๋ยวเราจะวนมาทางด้านหลังแล้วก็พาดูเครื่องยนต์นะฮะแล้วก็ทดสอบขับนะฮะภายในสะอาดสะอ้านนะฮะนี่ครับสะอาดสะอ้านทั้งหมดเลยหลังคาสะอาดสะอ้านเบาะสะอาดสะอ้านนะครับนะฮะนี่ครับพรมสวยนะครับเพราะว่าซักฟอกให้แล้วนะครับนะฮะซักฟอกให้แล้วนี่ครับ สะอาดทั้งหมดนะครับผมนะฮะคันนี้นะฮะหาอยู่รับรองไม่ผิดหวังนะครับนะฮะความเดิมนะครับนี่ครับอาร์คเดิมทุกเม็ดนะครับไม่มีชนหนักไม่มีความอย่างแน่นอนนะฮะ นี่ครับผมนะฮะ นี่ครับยางใหม่สี่เส้นนะครับเป็นบาโวแม็กซีดนะครับจะซีดีไม่มีผุไม่มีดามช่วงล่างสวยนะครับนะฮะนี่ครับช่วงล่างของเขานะฮะ แชสซีไม่มีผุอย่างแน่นอนนะครับ นี่สีสันนี่สติ๊กเกอร์เดิมนะครับด้านท้ายกันชนสวยนะครับกันชนท้ายไม่มีริ้วรอยนะครับฝาท้ายสีสันสวย เปิดกลางนะครับแม็กไลเนอร์นะฮะ นี่ครับอาร์คเดิมทั้งหมด เอ อาร์ ชัดเจน ชายล่างสวยนะครับไม่มีผุ เอ แอล ฝั่งนี้ชัดเจนเม็ดอาร์คชัดเจนนะครับผมนะฮะเดิมๆนะครับ อ่าแม็กไลเนอร์เป็นของ Toyota นะครับผมนะฮะยางอะไรมีครบพร้อมนะครับ ฝั่งด้านซ้ายนะครับสีสันบางสวยเหมือนกันนะครับยางดีสีเส้นเจ็ดสีสวยนะครับบันไดข้างสมบูรณ์แบบไม่มีบุบไม่มีเบียดนะครับ นี่ครับฝั่งนี้ก็สะอาดสะอ้านเช่นกันนะครับความเดิมของตัวรถนะฮะนี่ครับ นะซับในเดิมนะฮะ แล้วก็ ข้างคนขับบ้างนะฮะข้างคนขับก็สวยเช่นกันนะครับคอนโซลสวยไม่มีเจาะนะครับผมนะฮะคอนโซลสวยนะครับนะแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ ส่วนความเดิมนะครับนี่อาร์คเดิมทั้งหมดนะครับเล่มเอกสารมาดูนะครับคันนี้เล่มเอกสาร เป็นแทนรายการเต็มนะครับนะฮะ ในนี้แทนรายการเต็มไม่มีชำรุดสูญหายนะครับจดทะเบียนปีสองห้าสี่แปดเครื่องยนต์สองสี่เก้าสี่ก็คือ สองพันห้าร้อยซีซีนั่นเองเป็นดีเซลนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบแรงม้านะครับเป็นพี่ผู้ชาย มีลำดับเดียวในนี้นะครับผม นะ ส่วนหน้าสิบหกหน้าสิบแปดนะครับ มาดูนะครับภาษีคันนี้ไม่แพงนะครับเป็นสี่ประตูแต่ไม่แพงก็คือเขาได้เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย นะครับ สองพันสี่ร้อยสามสิบแปด บาทถูกมากนะครับนะถ้าเป็นเครื่องยนต์ สามพัน จะอยู่ประมาณ สามพันสี่ร้อย สามพันห้าร้อย นะครับนะฮะ ในหน้าสิบแปดไม่มีชำรุดสูญหายมีแค่แค่รายการเต็มเท่านั้นเองนะครับก็รายการเต็มก็จะมีในส่วนของอย่างเช่นนะครับ การต่อภาษีเต็มนะครับประมาณนี้แหละนะครับไม่ค่อยมีอะไรมากมายนะครับ ส่วนภาษีนะครับคันนี้ มีนาหกแปด ยี่สิบสามมีนาหกแปดก็เหลืออีกสองเดือนนะฮะ สองสาม เดือนนะครับผมนะส่วนด้านหน้ามีตำหนินิดหน่อยกันชนคิ้วล้อนิดเดียวนิดเดียวนะครับผมนะฮะไม่เยอะมีไฟตัดหมอกให้ ไฟตัดหมอกสวยๆใสๆนะครับนะฮะ นี่ครับ แล้วก็มีคิ้วกันแมลงให้ฟิล์มสวยหลังคาสวยนะครับมาดูห้องเครื่องกันทีนี้เดี๋ยวผมพาลองขับนะฮะ กล้องอาจจะดิ้นนิดนึงนะฮะขออภัยด้วยนะครับเพราะจับคนเดียวถ่ายคนเดียวเลยนะครับมาดูฝากระโปรงนะครับไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะครับเดิมๆซีลเขาเดิมทั้งหมดนะฮะ นี่ครับซีลเขาเดิมทั้งหมดสติกเกอร์กันรอยอยู่ครบนะฮะโตโยต้าชัดเจนเม็ดอาร์คเดิมเดิมสติกเกอร์แอร์อยู่ครบ ฝั่งนี้ก็ซีลเดิมนะฮะ น็อตไม่แกะไม่ถอดนะครับผมนะฮะ เครื่องยนต์ล้างให้แล้วสะอาดสะอ้านนะครับไม่มีจุดรั่วซึมนะครับนะฮะในส่วนเครื่องยนต์ไม่มีจุดรั่วซึม แก้มน็อตเดิมไม่ขยับนะครับผมนะฮะมอกชัดเจนเพจอยู่เดิมเหมือนเดิมนะครับไม่มียับไม่มียิงหมุดใหม่นะครับ นะคานหน้าเดิมไม่ได้พ่นนะครับคาน L ชัดเจนสติกเกอร์กันรอยอยู่ครบน็อตดำคานหน้าเดิมนะครับเลขคานชัดเจนน็อตดำสติกเกอร์กันรอยอยู่คาน R ชัดเจนนะครับ ฝั่งนี้น็อตไม่แกะนะครับซุ้มซอกได้เดิมนะครับได้เดิมทั้งหมดนะครับเครื่องยนต์ไม่มีการตกแต่ง modify นะครับนะฮะเป็นเครื่องยนต์เดิมๆของเขานะครับทีนี้เดี๋ยวผมพาฟังเสียงเครื่องยนต์แล้วแล้วก็พาลองขับด้วยนะฮะ เดี๋ยวพาลองขับด้วยนะครับผมนะ นี่ครับ เครื่องยนต์ติดง่ายเดินเรียบรอบนะฮะปกตินะครับเครื่องยนต์ไม่เคกนะครับผมนี่ครับเสียงเครื่องเพราะๆส่วนกำลังอัดเครื่องยนต์นะครับมาดูกำลังอัดเครื่องยนต์ นะฮะ นี่ครับผมนะฮะเครื่องยนต์ดีไม่มีไอนะครับนะฮะเครื่องยนต์ก็ยังฟิตอยู่นะครับนะฮะก็คือเครื่องยนต์ยังสามารถใช้งานได้เป็น สิบยี่สิบ ปีขอแค่เราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องดูแลระบบน้ำดีๆนะครับผมนะฮะ หม้อน้ำก็ยังเป็นหม้อน้ำโตโยต้าแท้นะครับผมนะฮะ น้ำยาไม่ขาดนะครับผมนะฮะ ดูในส่วนระบบระบายความร้อนเครื่องยนต์นะฮะก็โตโยต้าจะเปิดได้เพียงแค่หม้อพักนะฮะที่หม้อน้ำจะไม่มีแล้วนะครับ นี่ครับผมนะน้ำนิ่งไม่มีฟองอากาศขึ้นมานะครับน้ำไม่ดันขึ้นมา นี่คือระบบเครื่องยนต์ที่ปกตินะครับผมนะฮะน้ำไม่ดันนะครับ นะฮะ โอเคนะครับผมดูแลไม่ยากนะครับโตโยต้าเหนียวเหนียวเลยนะครับดูแลง่ายมากถ้าใครเคยใช้นะฮะโตโยต้านะครับ ตัววีโก้นะครับคือทนนะครับนะฮะปัญหาไม่จุกจิกนะครับปัญหาน้อยแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือระบบ โฟร์ Wheel เขาดีมากนะครับนะฮะเกียร์ โฟร์ ยู ครบทั้งหมดนะฮะนี่มาดูนะฮะนี่ครับเกียร์ โฟร์ เขาจะอยู่ตรงนี้นะครับ ส่งกำลังไปเพลาหน้านู่นนะ แล้วก็มาดูที่เพลาหน้าทั้งสองฝั่งอยู่ครบนะฮะ ไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับในในโตโยต้านี่ครับผมเพลาขับ นะฮะ มันจะมี rack พวงมาลัยนะครับกับเพลาขับนะฮะเพลาขับจะอยู่ด้านในนี่ นะครับไม่มีซึมไม่รั่วนะครับนะฮะ เพลาขับโฟใช้งานได้ปกติแน่นอนนะครับไม่มีปัญหาทีนี้เดี๋ยวผมพาลองขับนะครับส่วนราคาคันนี้นะครับผมนะฮะ ราคาขอปิดเพลงก่อนนะครับเดี๋ยวโดน ลิขสิทธิ์นะครับผมนะฮะ ส่วนท่านใดที่สนใจคันนี้ โปรวิว สองจุดห้า ปี สิบแปด เล่มพร้อมโอนนะครับผมนะฮะ เล่มพร้อมโอนนะครับ เอาไปในราคานะฮะ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทได้อะไรบ้างนะครับฟรีเปลี่ยนของเหลวให้ห้าอย่างนะฮะก็จะมีน้ำมันเครื่องเกียร์ เฟืองท้ายเพลาหน้าเกียร์โฟร์นะครับเกียร์โฟร์วิวนั่นเองนะครับ แล้วก็ฟรีจัดส่งให้ทั่วไทยนะครับผมนะฮะ ส่วนการจะให้จัดส่งนะฮะต้องมัดจำ หนึ่งหมื่น ส่วนที่เหลือรอจ่ายที่หน้าบ้านท่านได้เลยนะครับหลังจากเปลี่ยนของเหลว แล้วก็นำจัดส่งให้ลูกค้านะครับ มาดูในส่วนอัตราเร่งนะฮะเครื่องยนต์เป็นอย่างไรบ้างนะครับ นะฮะ เดี๋ยวเรารอจังหวะนิดนึงนะฮะ มีรถด้านหลังหน่อยนะครับเดี๋ยวผมพาลองกดคันเร่งดูว่าอัตราเร่งของเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ที่เป็น โฟร์วิว สี่ ประตู มันพอได้ไหมนะครับผมนะฮะ พอได้หรือเปล่านะครับ อ่ะโอเคน่าจะเป็นรถเลี้ยวเข้าปั๊มทั้งหมดนะครับลองกดคันเร่งนะฮะนี่ผมกดนะฮะ นี่เกียร์สามอยู่นะครับผมนะฮะ เกียร์สี่นะครับผมนะ ดูอัตราเร่งมาดีนะครับไม่ได้อืดนะครับไม่ได้อืดอย่างที่คิดนะครับ แต่นะครับข้อดีของเขาคือนะฮะ ภาษีไม่แพงนะครับแล้วก็ในเรื่องของ อ ความประหยัดน้ำมันของเขามีมาแน่นอนนะครับนะฮะนี่เกียร์ห้านะครับลองกดคันเร่ง นี่ครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวถอนคันเร่งนะครับ ส่วนช่วงล่างนิ่งแน่นอนนะฮะนี่ผมปล่อยมือนะครับผมนะฮะ นี่ฮะ ผมปล่อยมือนะครับผมนะฮะ ยางดีไม่มีเสียงยางนะฮะยางมันยังใหม่อยู่นะครับก็คือใช้ไปสัก สี่ห้า ปีสบายๆนะครับ นะฮะ เดี๋ยวเรายูเทิร์นตรงนี้นะครับอยู่ที่ราคา สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ฟรีเปลี่ยนของเหลวให้ทั้งหมดนะครับ ก็คือน้ำมันเครื่องเกียร์เฟืองท้ายเพลาหน้านะครับแล้วก็ฟรีจัดส่งให้นะฮะทั่วไทยนะครับนะฮะท่านใดที่อยากจะมาดูรถก็มาได้ที่ตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับนะฮะโทรเบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้า นะครับก่อนที่จะเดินทาง รบกวนโทรสอบถามก่อนว่ามีติดนัดติดจองไหมนะครับแต่ถ้าไม่มีติดนัดติดจองผมก็จะให้ท่านมาที่ตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับผมนะฮะ นะฮะ มาที่นี่นะครับผมนะฮะ มาดูมาลองขับได้นะครับส่วนท่านใดนะฮะไว้ใจทางผมไม่มีปัญหาใดๆนะครับอยากให้จะส่งให้มัดจำมา หนึ่งหมื่น ส่วนที่เหลือรอจ่ายที่หน้าบ้านท่านได้เลยหลังจากเปลี่ยนของเหลวเสร็จทั้งหมดนะครับ เนี่ยครับก็ประมาณนี้นะครับ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับระบบ โฟร์วิว ใช้งานได้ดีปกติแน่นอนนะฮะ นะฮะเอาไปใช้คุ้มๆได้เลยนะครับยางใหม่สี่เส้นด้วยนะครับ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทติดต่อมาได้นะครับนะฮะถ้าหาญาติหาอยู่ก็ติดต่อมาได้นะครับนะฮะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ